ขอบคุณค่ะ มาติดตามสถานการณ์น้ำและความช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งยังคงติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะ รวมถึงมีการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดด้วยค่ะ และจุดนี้ก็คือบริเวณวัดแปดแก้ว ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ น้ำได้ท่วมชุมชนและพื้นผิวถนนนะคะ ซึ่งบริเวณจุดนี้เองนะคะ น้ำเข้าท่วมบริเวณวัดเขตชุมชน และทะลักเข้าโรงเรียน ซึ่งชาวบ้านคาดว่าน้ำที่ท่วมเกิดจากพนังกั้นน้ำพังที่ย่านซื่อ ทะลุมาที่ป่างิ้ว เข้าตำบลมหาดไทยและหัวตะพานค่ะ ขณะนี้ทางอำเภอนะคะมีการเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำที่บริเวณวัดป่าแก้วและชุมชน ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำค่ะ ระดับน้ำสูงกว่า หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณบางนี้บางรายนะคะ ออกมาหาปลาเป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวค่ะขณะที่สถานการณ์น้ำเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จังหวัดอ่างทองค่ะ ระดับน้ำที่บริเวณแยกป่างิ้วในเช้าวันนี้ลดลงมากกว่าเมื่อวาน การจราจรเคลื่อนตัวได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ขณะที่ระดับน้ำที่บริเวณหน้าหมู่บ้านเปี่ยมสุขลดลงค่ะ ถนนคงเหลือน้ำท่วม เลนซ้ายขาเข้าเมือง แต่ชาวบ้านนะคะยังมีความกังวลค่ะ หลังทราบข่าวว่ามีน้ำมาเติมเต็มที่อำเภอวิเศษชัยชาญ อาจจะวกกลับเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเมืองได้ค่ะ ชาวบ้านได้ช่วยกันเร่งกรอกกระสอบทรายเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านกว่า สองร้อย หลังคาเรือนค่ะ ซึ่งขณะนี้พบว่ามีน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่บางส่วนแล้ว โดยน้ำดังกล่าวนะคะ จะเป็นน้ำที่มาจากวัดแปดแก้ว ตำบลหัวตะพานอาจจะส่งผลกระทบให้น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านได้นะคะ โดยนายนพดลตั้งเกียรติตระกูลนะคะ ผู้บริหารโครงการหมู่บ้านเปี่ยมสุข และชาวบ้านบอกว่าน้ำค่ะไม่เคยมามากขนาดนี้ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วมจึงมีการกั้นกระสอบทรายเตรียมไว้ก่อนค่ะ
เห็นบอกว่าน้ำเนี่ยตอนนี้มัน เอ่อ barrier ตรงอบจเนี่ยน้ำมันไหลเข้ามาที่ทุ่งข้างในนี้แล้วอะครับผม ก็ทีนี้นะมันก็จะค่อยๆอืดขึ้นจากด้านหลังที่ริมคลองด้านหลังเนี่ยครับ ครับ ชาวบ้านเขาก็เรียกว่าร่วมร่วมกันช่วยกันนะครับ ก็ว่าจะ ปิด ปิดทั้งหมดนะ
ก็ก็มันตีตลบกลับมาทางโน้นแล้วออกไปดูเนี่ยเต็มปริบแล้วก็กลัวจะเข้าบ้าน แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวจะก่อปิดตามประตูแล้วก็ด้านหลังเนี่ย คันเนี่ยฮะ <laughs> ถ้าเกิดมันพังมาเนี่ยก็คือเข้าเต็มๆเลยเพราะบ้านเราแค่ชั้นเดียวใช่ไหม อันนั้นบ้านนั้นยังยกหน่อยแต่ก็ยังไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ ปีห้าสี่แต่ก็ไม่ถึงนี่ ปีนี้แรงมาก
ได้นะครับนะ
ด้านสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบชุมชนวิเศษชัยชาญเป็นโครงการระบบป้องกันน้ำระยะที่หนึ่งชุมชนวิเศษชัยชาญค่ะ บริเวณฟันหลอทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมส่งผลให้รั้วของชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรพัง จึงทำให้น้ำไหลเข้าพื้นที่ชุมชนวิเศษชัยชาญ และบริเวณศาลเจ้าโรงทอง ทางเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ จึงได้ร่วมกับกองทัพบกนะคะนำถุงบิ๊กแบ็กมาอุดช่องว่างเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าพื้นที่ชุมชน และมีการสูบน้ำออกจากพื้นที่ค่ะ ขณะนี้นะคะสถานการณ์น้ำภายในตลาดได้คลี่คลายลงแล้วค่ะ
น้ำมันก็ทะลักเข้ามาเทศบาลเขาก็บอกว่าให้คนที่อยู่พื้นที่ต่ำให้ช่วยเก็บของยกขึ้นสูงสูงแต่เขาก็ขอเวลาสามชั่วโมงก็อยู่แล้วก็แห้งก็แห้งตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละแต่ถ้าในตลาดเนี่ยปกติแล้วใครจะไปใครจะมาปกติ ของก็ขายปกตินะไม่มีขึ้นราคาไม่มีอะไรขายปกติ
ซึ่งในส่วนของการเดินทางในพื้นภาคกลางนะคะ ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องศึกษาเส้นทางการเดินทางก่อนนะคะ เนื่องจากบางจุดค่ะ มีน้ำท่วมพื้นผิวทางจราจรค่ะ ค่ะ ประชาชนนะคะสามารถแจ้งสายด่วนได้ที่ปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะ และนี่ก็คือสถานการณ์น้ำและความช่วยเหลือในพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดอ่างทองค่ะ